สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมเยี่ยมเยียนอดีตผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ดูแลสุขภาพกันกับรายการมหัศจรรย์เลือดจระเข้เราอยู่กันที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีพี่ประคองค่ะสวัสดีพี่อนง
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่คือสองสองคู่ชูชื่นเนาะ <laughs> สองคนตายายคือพี่อนงเป็นเป็นเอ่อโลหิตจาง
จ้ะ
กับกระเพาะนิดหน่อยไม่มาก
จ้ะเป็น
แต่โลหิตจางนี่เป็นตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
ตลอดเป็นมาเรื่อย กินยาตลอด
อ่าคนที่เป็นโลหิตจางอย่างลูกๆก็เป็นโลหิตจาง
กินยาหมอตลอด หมอสั่งสามเดือนกินที
เออกินเติม สามเดือนกิน
สามเดือนนัดทีหนึ่ง
พวกพวกพวกบำรุงเลือดใช่ไหม
จ้ะ
อ่าเพิ่มเกล็ดเลือดบำรุงเลือดอ่าแล้วของพี่ประคองเป็นอะไรคะ
จ้ะ
เป็นเบาหวานอย่างเดียว
เบาหวานอย่างเดียวไม่เอาพี่เอาน้องมันมา
ครับ ไม่ส่วนส่วนมากมันจะมีเกาต์นิดๆอ่ามีเกาต์มา
<laughs> นี่ ใช่ เออมีเกามา
มันมัน
ครับ
อันนี้คือโรคพี่โรคน้องของมัน
ครับ
ที่มันจะเรียกตามกันมา
ครับ
แล้วตอนตอนที่พี่ประคองเห็นในทีวีอ่ะสั่งซื้อหน้าจอใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ซื้อซ้ำรอบที่สองนี่หมดไปแล้ว
รอบที่สองหมดแล้ว
หมดแล้วแล้วก็พอดีเมื่อเย็นโทรมาบอกว่าพอดีลูกโทรเข้ามาบอกว่าอยู่บ้านไหมแกบอกอยู่กำลังจะสั่งพอดีให้เอามาให้ด้วย
ครับ
<laughs> ก็เลยบอกอันนี้ไม่ต้องมาถึงหน้าบ้านเลยมาส่งถึงบ้านเลยไม่ได้ไม่ต้องส่งไปรษณีย์นี่คือลูกค้าที่ซื้อซ้ำแล้วทานประจำของเราคนที่รักสุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพให้พี่ประคองเล่าก่อนผลก่อนและหลังก่อนก่อนกินเบาหวานขึ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบกว่า
ครับร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
อ่า ประมาณ
ครับ
ถ้าถ้าเรากินอะไรที่มันไปเพิ่ม
มัน ก็ก็ก็ถ้าหากว่าเราเราไม่ระวังอาหารมันอาจจะเพิ่มขึ้น
ร้อยห้าหกสิบ อ่า
แต่ว่าถ้าหากเรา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 ระวังมั่งก็เกล็ดเกล็ดเลือดอะไรมันก็จะดี
ควบคุมอาหาร
ผักน้ำพริกบ้านเราเนี่ยดีที่สุด
เหมือนกันแต่ว่า
จ้ะ
เนาะ
ครับ
กินได้แหละ
เนาะปลาย่างปลาปิ้ง
มันผักตลาดปลอดสารที่ไหนแล้วฉันปลูกกินเองได้ผัก
พวก
โอ้ดีดีดี
อะไรเก็บเก็บพริกผักหลังบ้านแถวนี้
เก็บพริกผักหลังบ้านแล้วก็ใช้ อาร์ เอ็น แปดแปดที่ต่างหากแกบอก
นะฮะ
เดี๋ยวจะต้องเดินแอบไปดูสวนครัวแกหลังบ้าน
แล้วไป ไปกินกินหน่อไม้บ่อยพักนี้มันก็เลยขึ้น
อ๋อ
เออรู้
ไม่ได้ของห้าม
พอดี
ของแสลงสำหรับ
พอดีไปที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าหน่อไม้มันแก้ยาเขาว่างั้น
ใช่ใช่มันจะไปล้างยา
อืม ไปล้างยา
พอดีเราปลูกหน่อไม้มันมีหน่อไม้ก็เลยทำแจงกินก็เลยกิน
ไปล้างยา อ่า
ทางนี้ก็กิน
อร่อยอร่อย
แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้หน้าข้าวเหนียวมะม่วง
อร่อย
ครับ
เอออร่อยข้าวเหนียวมะม่วงก็น้ำตาลมะม่วงก็น้ำตาล
ไปกินข้าวเหนียวกับมะม่วง
<laughs> แต่แต่หมอบอกว่าไม่เป็นไรถึงจะขึ้นมันคือตามภาวะอาหาร
ขึ้นเลย ครับ
แต่ผลอีกอีกอย่างหนึ่งที่พี่ประคองบอกว่าหมอบอกว่าดีคือผลเลือดใช่ไหมคะ
ครับผลผลเลือดดี
อืมเมื่อก่อนหน้านี้หมอต้องให้ยาอะไรมา
หมอเขาก็จะให้ยา ไอ้นั่นละลายริ่มเลือด
อ่า
แล้วก็
แสดงว่าเราเลือดหนืด
ครับ
อ่า
แล้วก็เพิ่มมีตัวเขาเรียกว่าไขมัน
อ่า
เดี๋ยวนี้ลดแล้ว
ลดยาได้แล้ว
ลดลดยาได้แล้ว
หมองดสองตัวใช่ไหมคะ หมองดยาสองตัวคือตาตัวละลายริ่มเลือด
งด ครับ
กับตัวไขมัน
ไขไขมัน
อ๋อ ก็เหลือทานแค่ตัวคุมเบาหวานอย่างเดียว
ก็ตัวไอ้ไขไขมันนี่ก็ให้ทานแค่เย็นเดียว
อ๋อ
แล้วก็เบาหวานก็กินแค่เช้าเดียว
อ๋อ ลดยาได้ขนาดนี้
ครับ
จากสามสองชุดหกกระปุกก็อยู่ประมาณสามเดือนดิ ใช่ไหม กี่เดือน เพราะว่าสองคนแบ่งกัน
ผมกระปุกหนึ่งผมกินแค่สิบวันสองคน
โอ้
ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้
พวกบางบางที่เพิ่นกินเช้าเย็น
วันหนึ่งสองเม็ด
อ๋อ
ของผมสี่เม็ดต่อวัน
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้สี่เม็ดคือ
ครับ
ฉันกินเช้า
คือ
เช้าเช้าก็เย็น
เย็น
อ่า อันนี้ อันนี้
เช้าเย็น
เช้าเย็นอย่างละเม็ด
อย่างละเม็ด
อ่า
เวลาละเม็ด
แล้ว แล้วของพี่อนงเลือดดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
แรงมีแรงขึ้นไม่เหนื่อยง่ายใช่ไหม
จ้ะไม่เหนื่อยทำงานไม่เหนื่อย
คือคือมือเนี่ยคนคนที่เป็นโลหิตจางเนี่ยตุ๊กก็เป็นตุ๊กตุ๊กเป็นเป็นโลหิตจาง เวลาเราไปเจาะเลือดเนี่ย
อืม
หยดเลือดลงไปในน้ำเนี่ยโอ้โหกว่ามันจะขึ้นมา
ครับ เมื่อก่อนผอม
เมื่อก่อนผอม นี่ก็ยังไม่อ้วนนะ
ครับ
ยังไม่ควรแต่ทำงานได้
ผอมผอมจนเหี่ยวหมดอ่ะ
เอออันนี้ดีมีแก้มขึ้นว่างั้นเถอะโอ้ย
ครับ
ดีขึ้น
มีแก้มแล้วนะเนี่ย
<laughs> ดีขึ้นกว่าเยอะกลับไปบ้านเขาบอกโอ๊ย
เออ
หน้าตาสดใสขึ้นเนาะมีกันวะ
ใช่คือคือคือถ้าคนที่เป็นโลหิตจางเนี่ยมันจะเหลือง
<laughs>
แล้วก็ซีด
ครับ
แล้วทำงานไม่ค่อยไหวจะเหนื่อยง่าย
อืมง่าย
จะหาว่าเราขี้เกียจเราไม่ได้ขี้เกียจนะแต่มันเหนื่อยใช่ไหมเออแต่พอ
โอ้ยนี่ทำทั้งวัน นี่ทำทั้งวันเลย แต่ทางทางนี้ทำไม่เท่าสมัยนี้ไปทางนี้เหนื่อยก่อนทุกเที่ยวเลย
<laughs> อันนี้เหนื่อยก่อนเพราะไขมันไง
<laughs> อืม
เพราะพอคนเป็นเบาหวานนะเขาไม่เหมือนเราน้ำตาลเขาแล้ว
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
ก็ระบบการสูบฉีดไม่
เหนื่อยง่าย
เหงื่อออกมาก
เหมือนเรา เดี๋ยว
เหนื่อย
ๆอ่าพอพอทำงานเหงื่อออก
น็อก
งานเหงื่อออกเยอะ
มากๆแล้วก็ก็จะเหนื่อย
อ่า
นั่นแหละแสดงว่ามันใช้ไปเยอะแล้ว
ใช้ไปเยอะแล้วพอต้องหยุด
ใช่ใช่ ต้องหยุด
อ่า <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิน limit เดี๋ยวจะน็อกนี่คนเป็นเบาหวานกับเราต่างกันเราแค่โลหิตจางแค่เวลานั้นเราเราเราจะเพลียง่ายแค่นั้นเองแต่ว่าพอเรากินนี้ขึ้นไประบบเลือดหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปเอายามากินแล้วยังยังเอาไปเอายาบำรุงเลือดมากินอยู่ไหม
อืม อืม ก็กินอยู่ด้วยกัน
กินอยู่กินอยู่ด้วยกัน
กิน จ้ะ
แล้วไปเจาะเลือดอีกหรือปะได้เจาะ
ช่วงไปช่วงกินนี่มันกินกินหลังนี่ตอนกินนี่ยังไม่ได้ไปเจาะอีกเลย
อ๋อยังไม่ได้ไปเจาะอีกก่อนหน้านั้นเจาะไว้แล้ว
จ้ะ
หมอนัดอีกเมื่อไหร่อะคะ
วันเดือนไหนปะ
เดือนสิงหานี่
อ๋อ
เดือน
สิงหาวันที่สอง
อีกสามเดือน
จ้ะจะก็ตรวจ
อีกสองเดือนเอง อืม ก็เดี๋ยวถ้าหมอนัดก็ไปตรวจฟังผลเลือดให้ชื่นใจ อย่างของพี่ประคองก็เอ่อเพิ่งไปตรวจมา
ครับ
ไอ้สู่ภาวะที่เสี่ยงเกาต์หมอก็บอกว่าไม่ไม่ไม่มีแล้ว
เขาไม่ได้พูดว่าอะไรเขาบอกว่า ก็ก็ดีเขาก็ว่างี้
เออ
ว่าถึงถึงมันจะขึ้นขนาดนี้ก็ถือว่าคุมได้ดีเขาก็ว่างี้
เออคุมขึ้นเพราะอาหาร
ครับขึ้นเพราะอาหาร
เออขึ้นเพราะอาหาร
ก็รู้รู้ตัวอยู่
เออ
แล้วก็ พอนั้นเหงื่อออกเยอะๆถ้าหากเบาหวานขึ้นเยอะเหงื่อก็ออกเยอะ
อา
เวลานั้นเหนื่อยมากทีเนี้ย
อาเราก็หยุดเราก็จะต้องรู้ตัวของเราอันอันนี้คือวิธีการดูแลตัวเองอย่างอย่างพี่ประคองถือว่าดูแลดีนะคะคุณผู้ชม
อ่ารู้ตัว อืม
ภายในระยะหกกระปุก
ครับ
หกกระปุกลดยาลงได้สองตัว
ครับ
ตัวไขมันกับตัวละลายริ่มเลือด
ครับ
เหลือตอนนี้เหลือแค่เช้ายาคุมเบาหวานเม็ดเดียวของหมอ
ครับ
แล้วก็เย็น
เย็นเย็นไอ้
เย็น ยา
ไขไขมัน
ไขมันไขมันจากสองมื้อก็เหลือแค่มื้อเดียว
เหลืออยู่ครึ่งเม็ด
เหลือแค่ครึ่งเม็ดถือถือว่าเยี่ยม
ครับ
แต่พี่ประคองเชื่อใช่ไหมคะว่าเป็นผลมาจากตัวนี้ที่กินเชื่อ
เชื่อเชื่ออยู่ครับ
เออ
เมื่อก่อนไม่ได้กินตัวนี้ เพิ่นจะชอบชามือชาอะไรจับรถจับอะไรนี่
ถ้าถ้าถ้าไม่กินแล้วมันจะชามือ
เพราะเลือดไง
มือเพราะเพราะเลือดมันไม่ฉีด
เลือดมันไม่ฉีด
ใช่
จ้ะเมื่อก่อนจะชามือ
อ่า คนคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย
ต้องบีบแขนบีบอะไรตรงนี้ไว้
ไขมันเบาหวานเนี่ย เลือดมันจะหนืด
ครับเลือดมันจะหนืด
พอหนืดปุ๊บ มันก็ไหลไม่ทันมัน
มัน มันมันก็
ใช่
มันมาไม่ถึงมัน
ชา
อ่า
มาไม่ถึงปลายประสาทเรา ตัวนี้ไปช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นเติมเหมือนเติมออกซิเจนในเลือดตัวเลือดจระเข้แล้วก็เคย
ครับ
เคยเห็นรายการเทปที่มันเป็น
ผมคุยให้ใครฟังเขาเขาไม่เชื่อผมหรอก
เออ
แต่ ผมเขาบอกว่าเขากินก็ไม่หาย
อืม
ผมทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้น
เออ
ผมมาวิเคราะห์ดูว่า เขาไม่คุมอาหาร
เขาไม่คุมอาหารใช่
ใช่ใช่
ใช่
เขาไม่คุมอาหาร
เออ
อะไรเขาก็กินกินกินแล้วก็จะหาก้ว่าจะให้
ไม่ได
ยาขนาดไหนจะดีได้ก็
หมอยังต้องสั่งห้ามเลยใช่ไหม
อ่าก็ก็ยังก็ยังไม่ไหว
ใช่เรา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 จะบอกเสมอ
คนเราถ้าไม่คุมอาหารแล้วไม่ไม่ไหวอ่ะ
ใช่ค่ะเราจะบอกเสมอว่าบางคนโทรมาบอกว่ากินนี่แล้ว กินอะไรตามใจอยากได้ไหมนานๆทีได้
อ่า
นานๆได้
อ่า
แต่แต่ไม่ใช่แบบว่าอะไรก็กินเสียหมดไม่ได้เหมือนคนที่เป็นสะเก็ดเงินโทรมา ไม่ไม่หยุดเหล้าได้ไหมบอกไม่ได้
อ่า
คุณไปหาหมอหมอยังบอกให้คุณหยุดเหล้าเลยไม่ได้ต้องหยุดนะคะอันนี้คือเป็นวิธีการดูแลตัวเองใครที่แบบว่าเฮ้ยนานๆเรื่อง ของอะไรที่อยากเนี่ยโอเค
ผมผมรู้จากตัวเองที่ว่าไม่ไม่คุมอาหาร
<chuckles>
เพราะวันวันนั้น ผมประมาทไปผมว่าผมดีแล้วผมลองทานแบบสบายสบาย
อาอ่าอ่า
แล้วมันขึ้น มันไปหาหมอหมอก็ว่าโอ้มันขึ้นอีกก็ว่างั้น
<laughs> เออ ต้องคุม
อ่าต้องต้องคุม
เออก็คือนานๆได้นิดๆหน่อยๆ
อ่า อ่านิดนิดหน่อยแต่แต่ทานเนี่ยจะทานให้เยอะ
เออ เออ
ทานได้แต่แต่อย่าให้เยอะ
แต่พอพอหลักหลักหลักของเลือดจระเข้คือถ้าวันไหนเรากินอาหารที่ตามใจปากเราอ่ะกินสองมื้อเหมือนที่พี่ประคองกินอ่ะถูกแล้ว
อ่า ครับ
มันจะไปลด
ครับ
ลดลดเร็วลดเร็วอ่านั่นแหละมันจะช่วยแต่ก็อย่าให้บ่อยนะ
มัน มันลดมาก
อืม
ลดมากซะจน มันผอมอ่ะผมเลยต้อง
อา
ทานอาหารเสริมอย่างอื่นอีก
อา ๆ ๆ ดีๆๆ
มันมันผอมเกิน
ใช่ๆ
ผอมเกินผมก็จะไม่ไหว
แต่เนี่ย ใช่ เนี่ย ๆ ๆ เนี่ย อันเนี้ยกำลังดีนะ เนี่ย เนี่ย ก อย่างเงี้ยกำลังดีในวัยของ หกสิบ กว่านะคุณผู้ชม
ครับ
นี่คือวิธีการดูแล ตัวเองดี ๆ แบบนี้นะคะ เอ่อ วันเนี้ยเรามาถึงที่เนี่ยมืดแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะ เพราะว่าใจเรา เรา เรามาที่ไหน เราโทรหาใครที่รับโทรศัพท์เรา แล้วก็ยินดีให้เรามาเยี่ยม ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลในการดูแลตัวเองกับมหัศจรรย์เลือดจระเข้อะ เราก็ยินดีที่จะแวะ เรามาถึงที่นี่ หกโมงกว่าแล้ว แต่ว่าพี่ประคองบอกว่ามาเลย มาได้เลย เราก็ดีใจ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่าง สองคนตายายที่ดูแลกัน ช่วยกันดูแลสุขภาพดี ๆ อย่างงี้เราชื่นใจ
นี่ก็เขาเขาก็อยากทานเหมือนกัน
อา เราเห็นเราเห็นอย่างงี้เราก็ชื่นใจ
แต่ว่าเขาเขาผม
แล้วพี่แกก็ยินดีที่จะบอกเล่า วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ประคอง ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้เวลาดี ๆ หมดลงแล้ว ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ ผมทานเกล็ดเลือดจระเข้มาก็รู้สึกจะหมดไปหกกระปุกเมื่อช่วงช่วงที่มันดีขึ้นมาก็อยู่ประมาณสามกระปุกแรกที่ผมได้ทานไป ก็รู้สึกว่าเลือดก็ไม่หนืด ก็ไอเลือดก็ไม่ไม่ไม่ข้น รู้สึกว่าดีขึ้น ไอ้มือที่เคยชาก็รู้สึกว่าหายหายจากการชาการ ที่มันเคยมีอย่าง เหนื่อยก็ไม่ค่อยเหนื่อยถ้าหากว่าเราไม่ได้ทานตัวนี้เข้าไปเรารู้สึกว่าจะมีเบาหวานขึ้นมากกว่าตามปกติที่ กว่าปกติที่เคยได้เป็นมาอย่างแฟนนี่เขาก็เป็นเลือดจางเลือดจางเมื่อก่อนผอมผอมมาก
พอมากินตัวนี้ก็กินแล้วมันก็ดีขึ้นอ่ะทำงานก็ไม่เหนื่อยทำได้ทั้งวันเนี่ย
ครับ
งานหนักงานเบาสู้ตลอด
ที่เขาบอกว่าเบาหวานไม่หายผมผมยังไม่เชื่อผมยังเชื่อว่าจระเข้เนี่ยยังจะช่วยได้อีก ให้ผมได้หายขาดผมคิดว่างั้นนะผมจึงลองลองไล่ไปเรื่อยๆอยู่ตอนเนี้ย
แต่ว่าผมว่ามันดีนั่นแหล้ว ผมก็ไคผมก็มีแรงขึ้น
อืม
กินข้าวก็แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บอยากกินแต่ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
<laughs>
ผมบ่มียาอันนี้ได้
กินยกไปวันหนึ่งหั่นคราวเดียวอยากอีกแล้ว
ไป
อา
ครับเป็นตาอ้วน
ร่างกายมัน
เอาเอามา
ตาพีไว
เอามากินอีกเถาะเอื้อย
เออร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้น
เออย่างได้
ย่างได้ครับย่างได้
ลุกจากที่นอนได้เออ
จ้า
ครับ
ไปเองนั่นล่ะ บ่ได้พาไปดอก
ห้องน้ำบ่ให้ผู้ใดยากนำย่างเข้าไปเลย
เออ ๆ
ไอ้อาหารเสริมมันก็ดีอยู่ดอกคันบ่ทันกล้ากินก็ให้ลองเบิ่งบ่ผิดหวังดอกครับบ่ผิดหวัง ผมนี่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีผิดหวังลองเบิ่ง
คนคืนแล้วว่าซั่น
เออคนคืนแล้วบ่ตายแล้ว ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการมหัศจรรย์เลือดจระเข้เรามาให้กำลังใจผู้ป่วย ซึ่งอยู่กันที่จังหวัดยโสธรนะคะคุณผู้ชมคำที่ญาติญาติไม่อยากได้ยินคือรักษาตามอาการ แล้วก็ให้กลับบ้าน แล้วคำที่หมอบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าเป็นมาก
ที่ตู้อยู่
เขาออกค่ะ
ให้เลือกเอาว่าจะอยู่ในบั้นปลายแบบไหนคำนี้เราจริงๆแล้วเราไม่อยากให้ญาติผู้ป่วยหรือตัวผู้ป่วยได้ยิน หรือแม้แต่คนข้างเคียงหรือคนในครอบครัวได้ยิน แต่ว่ามันคือสัจธรรมของชีวิต แต่พี่สำราญเขาก็เลือกที่จะกลับมาอยู่บ้านโดยที่ยังมีความหวัง แล้วแกก็สู้ แล้วก็สั่งผลิตภัณฑ์เลือดจากจระเข้ของเรามาทาน ก่อนกับหลังเนี่ย เรามาถึงเราดีใจ เราโทรมาตลอดทางเลย คุยกับคุยกับเมียเขาภรรยาเขาว่าพี่เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้ว หนูไม่ได้มาเฝ้าเพราะหนูต้องทำมาหากิน นี่คืออีกหนึ่งคำของครอบครัวที่ต้องดิ้นรน แต่เราโทรไปเขาบอกว่า พี่สาวพี่น้องที่บ้านนู้นบอกดีขึ้นเยอะมากกินข้าวได้แล้ว ผู้ป่วย <coughs> มีกำลังใจดีจากครอบครัวหลังจากที่กลับมาอยู่บ้านแล้วทานเลือดจระเข้ของเรามาประมาณสองกระปุกครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คำยืนยันจากผู้ป่วย แล้วก็เรามาให้กำลังใจครอบครัวนี้พร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่สำราญสวัสดี
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่อมพร นี่คือมะเร็ง
ครับ
หมอหมอว่าจังไดพูดว่า
มะเร็งท่อน้ำดี
เว้าเว้าบ้านเราก็ได้
ภาษาเฮาก็ได้
โอ้
อืม
หมอเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีแนวรักษาแล้วครับ
เออ
ก็เลยว่าให้มาอยู่บ้านรักษาตามอาการไปเพิ่นว่า
เออ พูดง่ายๆคือเลือกไปตายบ้านว่าซั่น
ผมก็ ครับ เรียกว่าสิมาตายบ้านแหล้วมันบ่มียารักษาแล้วเนาะ
เออ
ก็พอดีมาพ้อนี่หัวอาหารเสริมนี่ล่ะ
อ่า แล้วหมอว่าเป็นที่ท่อน้ำดีระยะสุดท้ายบอก
ครับ ระยะสุดท้ายด้วย
ระยะสุดท้ายแล้วก็ผู้ใดไปรับล่ะ
เออ พี่สาวไปรับลงมา
กับพี่สาวค่ะ
อ๋อ
ก็ว่าสิมา
อันนี้พี่สาว
ค่ะพี่สาว
ครับ
เออพี่อมพรไปรับมาจากแก่งบ่
ค่ะ จ้าจ้า ไปรับมาจากแก่งค่ะ
จากจันทบุรีพู้นน่ะ
ตอนมือที่ไปรับเห็นน้องแล้วเป็นจังใด
เขาก็ตกใจคักล่ะเนาะค่ะ จ่อยจนว่าสิว่าเอามาตายบ้านพู้นล่ะเนาะ
จอยกว่านี้บ่
จ่อยแรงดำก็
โอ้
จ่อย
ดำจ่อยก็จ่อย เหลืองก็เหลือง
อืม
โอ้
จนว่า
ผิวแลผิวดำ
ศพนั่นบ่หุ้มแข้วเลยล่ะเว้าบ้านเราน่ะ
โอ้โห
เออ
งอกเบิดแล้วครับแถวนี้
เออ
แห้งหมดเลยบ่
เออแห้งเบิ
แห้งเลยล่ะ ตากลุบตาโกนเข้าไปเบิ
ด
มีศพ
ดแล้ว
มีศพบ่หุบแล้ว
อืม
เออ
ผีศพก็แห้ง กินแต่แข้ว แข้วก็แห้งแล้วนะค่ะ
คือ
จนว่าว่า
จนว่าเออ
กินข้าวบ่ได้บ่
โอ้
กินข้าวบ่ได้ บ่แซ่บ บ่กินเลยนะ
บ่ได้เหลียวเห็นก็บ่อยาก
กินข้าวบ่ได้มากี่เดือน กี่เดือนที่
อุ้ย ก็บ่แม่น
กี่วะ
สองเดือนกว่า
โพด
สองเดือนกว่าหลังจาก
เออ
อืม
หาหมอบ่
ครับหลังจากหาหมอมา
ค่ะ
หาหมอที่โรงพยาบาล เอ่อ
พระปกเกล้า
ปกเกล้าปก
พระปกเกล้า
ครับ
จ้า
แก่งบ่
ครับ
จังหวัดจันทบุรีเลยค่ะ
เออ จังหวัดจันทร์
จ้ะ ในจันทน์เลย
แต่หมอก็ได้แต่ให้น้ำเกลือ
ค่ะให้น้ำ
ครับให้น้ำ
ให้น้ำ
เกลือ
เกลือ
เกลือตามอาการ
ค่ะ จ้ะ ตามอาการ
คันเจ็บคันป่วยก็ไปโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมานอนบ้าน
ค่ะกลับมานอนบ้าน
ครับ
นอนบ้านก็
ก็นัด
นัด
ไปตามนัดหมอ
ไปตาม
ไป
ค่ะ
นัด
ตามนัดหมอ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นเห็นว่าตอนที่แรกๆน่ะ ตรวจเจอคือตัวเหลือง
ค่ะ ตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ
ครับตัวเหลืองตาเหลือง
ตาเหลืองบ่มีแห้ง
ตาเหลืองนำครับ
ค่ะ
เออ แล้วเจ็บปวดอะไรข้างในบ่
บ่เจ็บครับ
บ่เก็บ
อ๋อ
ว่าปัสสาวะเราเป็นสีโค้ก สีน้ำโค้กออก
โอ้ตอนก่อนไปหาหมอคือ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉี่จนเป็นสีโคกแล้ว
ครับเป็นโคกเลย
ค่ะจ้ะ
โอ้โห
น้ำโค้กเลย
คือเป็นหยังปล่อยให้เป็นขนาดนั้นบ่
เราก็เพิ่ง
มันเป็น
เป็น
เพิ่งจะเป็น
ขึ้นมาเลยครับ
เพิ่งจะเห็นค่ะ
อ๋อ คือคือคือบ่บ่แม่นบ่แม่นว่าค่อยๆ
บ่ได้ยากโรคนี้ เพราะว่ามันเป็นขึ้นมาเลย
สีค่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
บ่ครับบ่
เข้มบ่
บ่บ่ค่ะบ่
บ่บ่บ่
อยู่ๆก็
ค่ะ เริ่มเห็นเลยสีเข้มเริ่มเห็นค่ะ
สีเข้มคักเลยบ่ อ๋อ
ผมนั่นแค่สามมื้อผมทรุดเลย
สามมื้อ
สามมื้อเอง โรคอันนี้บ่แม่นธรรมดา
คืออยาก อยากบอก คือปกติคนเราอ่ะ ทุกๆปีควรจะไปตรวจร่างกาย
อืม แม่น
ค่ะ
ประจำปี
แม่นอยู่ครับ
แม่น
อย่า อย่าคิดว่าเราเดินเหินได้แข็งแรง
อืม
ค่ะ
แล้วเราจะไม่เป็นอะไรเพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันกว่าจะตรวจเจอ
แม่นอีหลี
ถ้าตรวจเจอในระยะสองระยะสามมันคือความหวังแต่ถ้าอย่างพี่สำราญเนี่ย
ค่ะ
หมอบอกสุดท้าย
ค่ะ ระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายว่าซั้น
รักษาตามอาการว่าซั่น
ค่ะรักษาตามอาการ
นี่คือสิ่งที่เรา เราบอกเสมอเวลาเรา เราจัดรายการหรือเราไปเยี่ยมผู้ป่วย คนที่เป็นป่วยหรือยังไม่มากอะไรเงี้ย เราจะบอกเลยว่าคนที่ไม่ป่วยแต่ละปีเนี่ย
อืม
ถึงเราจะไม่เป็นอะไร ขอไปตรวจร่างกายเถอะ
อืม
ค่ะ
ขอโรงพยาบาลรัฐบาลก็ได้
ค่ะ
ไปขอใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทเขา
ค่ะ
ครับ
ขอตรวจโรค เขาอาจจะมีเพิ่มค่าตรวจอะไรบ้างก็เสียเถอะต่อปี
ค่ะ
ดีกว่าพอถึงเวลาแล้วมันเป็นอะไรเยอะๆขึ้นเนี่ย
เอาไม่ได้
มันเอาไม่ได้นะ
เออ
มัน มันเอาไม่อยู่ แล้วถ้าเกิดเจอเราเร็ว
เพิ่นเว้าถูกเดะใหญ่เพิ่นเว้าถูกเดะนี่
แล้วเราช่วยได้ อาหารเสริมดีๆช่วยได้
อืม
ค่ะ
มัน มันคือ มันคือมหัศจรรย์ ให้พี่อำพรเล่าว่าตอนที่กลับมาอยู่บ้านใหม่ๆอ่ะ เป็นยังไง คนที่ดูแล ที่ ที่รับกลับมาใหม่ๆอ่ะ
เออฟังแหน่
โอ๊ย ก็ว่ามันสิเอาไปจี่พู้นล่ะเนาะ
เออ
เออ ว่ามันสิตายพู้นแหล้วนี่ เอื้อยน้องนี่
ญาติก็มากัน
ญาติพี่น้องมาไห้กันแซวแซวน่ะ เอื้อยน้องมาเห็นน้องนั่น
เออ
จนว่าตายก็ตายบัดนี้ล่ะน้องกูว่าซั้น
เออ
สิไปอั่น
แต่ก็แต่ก็เอาเลือดจระเข้ติดมาจากที่นู่นตอนตอนที่รับมานั่นกินหมดไปกี่กระปุก
อือเอามาติดมานำก็กินทุกมื้อคือเก่า บ่ทันได้กินหมดพอกระปุกเดะ เราก็เริ่มจะกินน้อยน้อยเดะตอนเอา
เออเพิ่งจะสั่ง
ก็เอามา
มาน่ะ
มาแต่
ครับครับ
ค่ะ
พี่น้องไปไปเยี่ยมกัน
พอ ค่ะ พอมากินแล้วมันก็สิ มันดีขึ้นเรื่อยเรื่อย ตาก็จะลดลงผิว
ตาก็สิบ่เหลือง
เออ
ก็ลด
แล้วเดี๋ยวนี้
อือคนก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมานี่ชุ่มชื่น
เออเออ เออ
แต่ก่อนแห้ง
มือนี่ขาวขาวซีด ซีดเบิด
บ่มีเลือดจั่งซี้ดอก
ไปหาหมอเดือนแรกที่มาหา หาหมอที่เลิงนกทาบ่
ค่ะ ไปมาก็
ก็ยังฉี่เข้มอยู่
เข้มค่ะ สีจนเหี่ยวใส่กระปุกจนสีดำ
โอ้โห
ออกดำคือลือเลย เอาไปเทนี่เป็นยางเลย
โอ้โห นี่คือฤทธิ์ฤทธิ์ของมะเร็งคุณผู้ชม
อือ อือ นั่นล่ะ
แล้วก็ กระปุกใดล่ะที่ว่าฉี่เริ่มมีสีสี
กระปุกที่สองสิเบิด กระปุกที่กระปุกที่โอ้กระปุกที่สอง
หมดกระปุกที่สอง
กระปุกที่แรก กระปุกที่สองสั่งมากินอยู่โรงบาล เอามาฮอดโรงบาล
อ่า
ไปเอาอยู่โรงบาลก็เอามาเริ่มมากินจากโรงบาลมา
อ่าอยู่โรงพยาบาลก็กิน
อืมมาเบิด กิน
กินครับ
เออ
หมอให้น้ำเกลืออยู่หั้นก็กินกินของ
กิน
กิน
ไผของเรา คนของไผของมัน
เออ เออเออเราเฮามั่นใจมีแนวใดที่จะช่วยน้องได้อืม
เออ เออ เรามั่นใจว่าเพราะว่าอาการเออ อาการเรามันดีขึ้นอยู่เรื่อยเรื่อยนั่นนะเหลียวเบิ่งสีสันของคนมันดีขึ้น
เออเออ เริ่มอยากอาหาร
อ่า เริ่มอยากกินข้าว
พอหมดหมดกระปุกแรกเริ่มอยากอาหารบ่อ้าย
ครับ อยากแหละครับ
เริ่มอยากอาหาร
อยากมีแต่อยากกับอยาก กินแล้วก็ยังอยากอยู่ เอ้า
คือคือเกือบสองเดือนเต็มๆที่ผู้ป่วยไม่รับอะไร
ค่ะ
กินข้าวไม่ได้
มารับเออ
อือ
เออแต่พอเริ่มพอทานเลือดจระเข้เข้าไปร่างกายเริ่มตอบสนองในในอ่าปฏิกิริยาในในในร่างกายของเรามันเริ่มตอบสนองกับการที่ชีวภาพยังจะมีชีวิตอยู่มันจะเริ่มมีอาการอยากแล้วเวลาร่างกายเราตอบสนองเนี่ยมันจะใช้ทุกส่วนของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเริ่มหิว
ค่ะ
เริ่มอยากเพราะมันต้องการพลังงานเข้าไปช่วย
ค่ะค่ะ
มันเริ่มใช้พลังงานมีความตอบสนองอันนี้อันนี้คือหนึ่งอาการนะคุณผู้ชมคือถ้าถ้ายังกินอยู่แล้วไม่มีความอยากก็เหมือนที่พี่บอกอะ
ค่ะ
รอวันจีว่ะ
ค่ะ รอบัญชี
<laughs> แต่พอเริ่มสองกระปุกขึ้นไป
อืม
ไปหาหมอฉี่เริ่มใสขึ้น
ค่ะใสขึ้นค่ะ
ครับ ได้ขึ้น
จนพยาบาลที่เบิงอยู่ถามบ่
ค่ะ ถามว่าแม่เอายาหยังให้กิน
เออ
ก็มีอันนี้แหล้วให้กิน
เอออย่างเดียวแนวเดียว
ค่ะ
บ่มีอย่างอื่น
กินยา ค่ะ ก็กับ
กับยาโรงพยาบาล
กับยาโรงพยาบาลเขาจัดให้มากิน
เออยาโรงพยาบาลตาม
ครับ ก็กิน
ยาขยายปอด
อาการ
ยาอิหยังนี่
ยาหยังเขาเอิ้นนั่นครับ
เออ แล้วก็หมอว่าเริ่มใบมันจะกระจายไปที่ปอด
ค่ะ ค่ะ มันกระจายทั่วแล้วว่าซั้นว่า
เออกระจายทั่วแล้ว
หมอว่า ว่ากระจายทั่วแล้ว บาดเทื่อนี้นั่น
แล้วแล้วแล้วไปเอ็กซเรย์ล่าสุดก่อนที่ตุ๊กจะมาเนี่ยกี่วัน
ฮ้าย
เอ็กซเรย์อยู่บ่
อือเอกเอกครับ
มื้อวานมื้อก่อนนี่ เอกค่ะ เอกก็เอกเกี่ยวแก่กับปอดนั่นล่ะ เขาบ่เกี่ยวกับตับ แต่ว่าซุมตับซุมหยังเรานี่มันจะบ่เจ็บบ่ปวดนั่น
อ๋อ
บ่เจ็บครับ
นะ
เออ
อันซุมนั้น
บ่ปวดบ่เจ็บ
แล้วเอ็กซเรย์เกี่ยวกับปอดเพิ่นเพิ่นว่ามัน
อั่น เอกซเรย์ก่อนสามวันก่อนเพิ่นว่าน้ำมันเริ่มลด
ฟอบ่แห้งบ่ อืม เออ
น้ำมันเริ่มลด ปอดเริ่มดี มีอาการดีขึ้นมากว่าเก่า แต่ก่อนก่อน แต่ไปงวดก่อน แต่ตอนไปนอนโรงบาล
อ๋อ เออ
บัดกลับมาจากโรงบาลก็มานอนอยู่บ้าน มานอนอยู่บ้านพอมีอาการไอหลายก็เลยว่ามันเมื่อยแหน่ก็เลยไปอีก
อืม
ไปอีกไปเอกซเรย์มื้อนั้นหมอบอกว่ามันดีขึ้นแล้วนะแม่
เออ
เออ น้ำเริ่มจะลดลงแล้วหมอบอก
เออ
ก็
ผมก็ได้กลับมา
อ๋อ
ดีใจบัดก็เรามื้อวันที่หกหมอนัดก็เลยไปอีก
ซื่อซื่อเดะ
อ่าก่อนเรามาแค่สองวันนะคุณผู้ชมวันวันวันที่หกแกไปตรวจร่างกายไปฟังผลเอ็กซเรย์อีกแล้วเรามาที่เนี่ยคือวันที่แปดกี่เดือนแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
ผมนี่
ตั้งแต่มกราบ่
มกรา
บ่ค่ะ มกรานี่สิเริ่มรู้จัก
เออ เออ
พอมาเป็นคักคักก็กุมภา
มกราผมยังอ้วนปึกอยู่เดะ
เออ
เดือนมกราบ่อันมาขึ้นมา
เออ
เออ
หาหมอหานน่ะ
ขึ้นมาเออ ขึ้นมาหาหมอหันมกรา
เออ
พอเขาไปส่องกล้องปั๊บลงแล้วแวบลงโลด
กุมภา มีนาเริ่มมีนาเลย
อืม
เริ่มส่องกล้องมีนา
อ่า
อืม อืม กุมภายังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ช่วงเวลาแค่สามเดือน
พอมีมีนา มีนาเริ่มไปส่องกล้องมีนา
อืม
มีนา เมษา พฤษภา นี่สามเดือนนี่
มีนาตอนบ่ บ่ทันได้ส่องกล้องก็ยังอ้วนอยู่เนาะ
อ้อ อ้วน
เออ
ยังอ้วนอยู่
ยังสมบูรณ์อยู่ผมก็หกสิบกว่าอยู่คือเก่า
ช่วงเวลาสามเดือน
อืม ค่ะสามเดือนค่ะ
ครับ
สามเดือนเอง จั่งว่า
อืม
จั่งว่ามาหาพี่น้อง จั่งว่าพี่น้องตกใจ จั่งว่าพากันได้ไห้แซวแซว
อืมอืม
เอื้อยน้องมาเห็นกัน
บ่เป็นหยังดอกนี่ เซาแล้ว
ค่ะ
อืม
โอ้ สาธุให้เซา
จักหน่อยอีกสองเดือนก็จิแล่นได้แล้ว
อืม
<laughs> กลับไปอยู่กับเมียได้แล้วพุ่นน่ะ
ค่ะ
เออ
คิดไปจั่งซั้นล่ะครับ
เออ นั่นล่ะ
บ่ท้อบ่ถอยดอก
โอ้ บ่ท้อ อย่าท้อเด้
บ่ท้อ
สู้ไปเรื่อยเรื่อย
คนผู้นี้บ่เคยท้อ
เออลุกจนได้แล้วนี่ กระดูกเนื้อมีแล้วนี่
อืม
หายเหลืองแล้ว
เออผมก็เบิ่งซุมื้อฮ้วย
ฉี่บ่ดำแล้วนั่นน่ะ
บ่ค่ะ
ครับ
เออ
ผมก็กำเบิ่งว่ามันมีเนื้อมีหนังจักหน่อยแล้วตั่วผมว่า อือ
อืม แต่ก่อนมันเหลือง
แต่กี้ โอ๊ย
คุณผู้ชม
คนผัดคนผิวขาวอยู่แล้ว
เนี่ย
อืม
นี่ นี่ นี่คือกำลังใจดีๆ ข้อมูลดีๆ แล้วสำคัญอยู่ที่ผู้ป่วยซึ่งมีกำลังใจ คือครอบครัวที่ใส่ใจ แล้วก็กำลังใจของตัวเอง แล้วต่อไปคือกำลังกายของตัวเอง ที่จะสู้กับโรค อ่า เลือดจระเข้เป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้มีกำลังกาย
ค่ะ
แต่ญาติพี่น้อง แล้วก็ลูกเมียที่ใส่ใจสั่งซื้อมาให้ คือกำลังใจชั้นยอด
ค่ะ อืม
ข้อมูลดีๆอย่างนี้ เวลาดีๆอย่างนี้หมดลงแล้วคุณผู้ชม เรายินดีที่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผู้ป่วยท่านอื่น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะมาเยี่ยมเยียนแบบนี้ ผู้ใดที่ที่ทานของเรา แล้วอาการเป็นยังไงโทรมาบอกเล่า ที่ไหนเราก็ยินดีที่จะไป เราขับรถมาจากกรุงเทพนะคะคุณผู้ชม เพื่อมาเยี่ยมพี่สำราญ แล้วก็ผู้ป่วยท่านอื่นๆประมาณ แปดร้อย กว่ากิโล เรายินดีที่จะมา ไม่ใช่ด้วยเงินเพียงแค่พันสองพันที่ท่านซื้อของเรา แต่ด้วยใจที่เราคุยกันมาตลอด เราอยากเห็น เราอยากเห็น เราอยากมาให้กำลังใจทุกๆท่าน วันนี้เวลาดีๆหมดลงแล้ว ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้หายเร็วหายคืนเด้อ
ครับ ครับ แต่ว่าผมว่ามันดีนั่นแหล้ว ผมก็ไคผมก็มีแรงขึ้น
อืม
กินข้าวก็แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บ อยากกินแต่ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย <chuckles>
มันบ่มียาอันนี้ก็ย้านว่า
กินยกไปหว่างหนึ่งหั้นคราวเดียวอยากอีกแล้ว
ไปแล้ว
อ่า
ครับ เป็นตาอ้วนตา
ร่างกาย
เอาเอามา
พีไว
เอามากินอีกเถาะเอื้อย
เออร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้น
เออ ย่างได้
ย่างได้ครับย่างได้
ลุกจากที่นอนได้เออ
ครับ
ไปเองนั่นล่ะ บ่ได้พาไปดอก
ห้องน้ำบ่ให้ผู้ใดยากนำ ย่างเข้าไปเลย
เออ เออ
ไอ้อาหารเสริมเพิ่นก็ดีอยู่ดอก คันบ่ทันกล้ากินก็ให้ลองเบิ่ง บ่ผิดหวังดอกครับบ่ผิดหวัง ผมนี่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ บ่มีผิดหวังลองเบิ่ง
คนคืนแล้วว่าซั่น
เออ คนคืนแล้วบ่ตายแล้ว ครับ